สวัสดีครับ ช่วงนี้เรายังคงพูดถึงภาษาอังกฤษที่ใช้ในการโทรศัพท์กันต่อนะครับ เพราะว่ามันสนุกมาก สมมุติว่ามีฝรั่งโทรเข้ามา คุณรับสาย ฝรั่งคนนั้นถามว่า Could I speak to คุณอัคเดช คุณในฐานะที่เป็นคนไทยที่มีความกระตือรือร้นในการฝึกภาษาอังกฤษ ทราบดีว่าความหมายก็คือ ขอพูดกับคุณอัคเดช แต่ปัญหาก็คือ ไม่มีคนชื่ออัคเดชที่นี่ สงสัยฝรั่งคนนั้นโทรผิด หรือโทรผิดแผนก อย่างไรก็ตามคุณจะต้องพูดว่าที่นี่ไม่มีใครมีชื่อนั้น ภาษาอังกฤษมีสำนวนที่เราจะใช้บ่อยในกรณีเช่นนี้คือ There's nobody here by that name. อีกครั้งหนึ่งครับ There's nobody here by that name. ถ้าแปลตรงตัวก็คือ ไม่มีใครที่นี่ที่มีชื่อนั้น There's ย่อมาจาก there is ตอนต้นประโยคให้ความหมายว่ามี Nobody แปลว่าไม่มีใคร Here คือที่นี่ และ by that name คือโดยชื่อนั้น There's nobody here by that name. ไม่มีใครที่มีชื่อนั้น อาจเติม I'm sorry ตอนต้นประโยคด้วยครับ I'm sorry, there's nobody here by that name. ขอโทษครับ ที่นี่ไม่มีคนชื่อนั้นนะครับ